เห็นบ่ครับ ไส้เดือนครับให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ผมไปไต่ขี้ตะลุยมาแล้วจับครับ จับมาแล้วที่นี่มามาที่มาเลี้ยงในไว้ในบ่อนี่ครับ นี่บ่อปูนครับ นี่เป็นบ่อปูนซีเมนต์ ผมที่เลี้ยง ไปไต่มือขึ้นได้หลายครับพี่น้อง นี่ ใส่ถุงปุ๋ยมาเนี่ยครับนี่
เงียบไปทงวะ
ครับ อันนี้กันในกระตาก็มีครับนี่ ครับ ผมเลี้ยง ให้ตรง จะให้เบิ่งบ่อแรกครับ นี่ครับ นี่ครับบ่อแรกอะ เลี้ยงแล้วครับใส่เศษอาหารพวกหญ้าพวกผักครับ ขี้ควายผสมน้ำครับ อันนี้ก็ บ่อเลี้ยงขี้ตะเดือนครับ เลี้ยงมาเป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ก็บ่มี ว่าท่านเห็นมีตายดอกครับนั่น เนี่ยผมก็สิใส่ พวก หญ้าพวก เศษเฟืองเก่าครับอันนี้ก็หญ้าผักหมครับ ใส่ไว้ครับ แล้วก็จะเอาดินถมครับ ถมให้มันเน่ามันเปื่อยครับที่ตะเดือนมันก็สิกินครับ อันนี้ก็ เป็นในกระตาครับ ครับ อ่า เทแล้วครับ อย่างในถุงปุ๋ยครับ ผมไปไต่ยามคืนครับพี่น้องคันแต่เดือนมันก็จะออกในตามคืนครับยามที่ที่แจ้งนะครับไป เก็บไปไต่เอามาตีสี่ครับพี่น้องตีสี่กับผมไปไต่เอาครับไปเก็บอยู่ตรงหน้าครับ ช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวสิหมดฝนนี่ครับหมดฝนนี่ครับอันนี้ก็ ที่เดือนมันจะออก ออกหลายยามคืนครับ มันจะออกมาผสมพันธุ์ในยังกับบ่ฮู้ครับนี่ อันนี้ก็ผมคิด จะเอา จะเอามาเลี้ยงครับ เป็นพง เนาะนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตัวเดือนครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ ใส่หญ้าครับใส่หญ้าใส่ผัก เฟืองเก่าพวกนี้เศษผักเศษหยังมันสิกินครับขี้ ขี้ควายครับผสมขี้ควายแห้ง นี่ผมเท ไส้เดือนลงบ่อแล้วครับอันนี้ มีเศษผักเศษหยังนะครับอยู่นี่ ขี้ไส้เดือนครับ บ้านเฮาก็ว่าขี้ตะโลยนะครับ อืม พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ ตัวนี้ก็เทใส่บ่อแล้วครับ อันนี้ก็สิผมจะเอาดินใส่ครับ ผมจะเอาดินใส่แล้วก็ขี้ควายแห้ง ให้มันกินครับเพราะว่าผม ผมว่ามันต้องกินขี้ควายแหละครับ แต่ก่อนผมไปหาขุดในป่าครับในกองขี้ควายครับ มีขี้ควายแห้ง จาก ขี้ได้ประมาณจากครึ่งเดือนหรือเป็นเดือนนี่แหละครับไปขุด ขุดกองขี้ควายน่ะมันมีขี้ตะเดือนอยู่ทางใต้เป็น เก้าโตสิบโตยี่สิบโตก็มีครับ ที่มันมันมา อยู่กินขี้ควายกองขี้ควายใน ตามสวนตามทุ่งนาทุ่งนานะครับนี่นี่ก็ใส่ดินแล้วครับ ใส่ดินถมครับ นี่ครับ ผมพักนี่ครับ พวกผักพวกหญ้าขี้ควาย อืม ขี้ควายสิ แห้งจักหน่อยหน่อยครับเอามาใส่ เพราะว่าต้องกินขี้ควายแล้วครับ นี่ครับผักใส่อีกครับ ผักใส่มันนี่ก็เอาดินถมครับ คันมันแห้งจักหน่อยก็เอาน้ำพรมๆใส่จักหน่อยอย่าให้มันแห้ง อันนี้ พวกผักพวก หญ้านี่มันเปื่อย ขี้ควายครับ ครับขี้ตะเดือนมันก็สิกินครับนี่อันนี้ขี้ควายแห้งนะครับพี่น้อง แห้งก็บ่แห้งปานใดนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ นี่ผมไปขุดเอานะครับห้อยขี้ตะโลยมันดุดไว้ครับ เป็นหูยังปงยงแปงอยู่นี่ขี้ควายครับ เพราะว่ามันต้องกินขี้ควายแล้วครับพี่น้อง ที่ผมสังเกตเบิ่งคือว่า เวลาผมไปขุดขี้ตะโลยไปใส่เบ็ดในตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาครับสวน ถ้าบางไหนมีกองขี้ควายล่ะ เป็นขี้ควายเก่าจากน้อยครับเนี่ยเป็นเดือนหรือครึ่งเดือนนี่ ขุดไปข้างใต้ มันจะมีไส้เดือน อยู่ข้างใต้ล่ะครับเป็นเก้าโตสิบโตครับ เพราะว่ามันมากินขี้ควายครับนี่ ผมต้องก็คิดว่า มันต้องกินขี้ควายเลยเอาขี้ควายมาใส่ครับเนาะ พวกหญ้าพวกผักนี่ครับเศษผักเศษหยังนี่ดีครับ ต้องใส่ดินนำเด้อครับ มันก็จะหมดหน้าฝนแล้วครับ กันดินแห้งดินแข็งแล้วก็หาบ่ได้แล้วครับตะโลยครับ ไปขุดบ่ได้แล้วมันสิอยู่ลึกครับ ก็สิหายากเลยครับผมไปเห็นว่า ช่วงขี้ตะโลยออก ผมก็ลงไปไต่เอาครับไป ลุกไปตีตีสี่ครับ ไปไต่ไปเยี่ยงเอามา เลี้ยงไว้ครับ ว่าดินแข็งแล้วก็บ่มี ขี้ตะโลยแล้วครับหาบ่ได้ก็ได้เอาโกยเอาอยู่นี่แหละครับไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดใส่กบเอาครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะเอาดินมาใส่อีกอยู่ครับมาถมผักให้มัน เปื่อยครับ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง บ่อเก่าครับ บ่อนี่ก็ เลี้ยงมาก่อนแล้วครับเป็นอาทิตย์แล้วครับ ครับ ผมสิโกยเบิ่งครับ ข้างใต้ โอ้นี่มีแต่ขี้ขี้ตะลุยเลยครับ ขี้มันไปใส่ผักงามครับนี่ นี่ครับ โกยภายทางใต้ก็เห็นเลยครับนี่นี่แต่ขี้ตะลุยทั้งนั้นเลยครับนี่ อันนี้โบกก้นครับเลี้ยงไว้ก้นแล้วเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่อันนี้ครับ มันดุดอยู่ในใต้ดินนั่นแหละครับนี่กินหญ้ากินขี้ควายครับ ขี้ควายแห้งประมาณจากสองสามมือนี่ สี่มือก็เอามาใส่ครับ อันนี้ก็คือบ่อบ่อที่เลี้ยงมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็บ่มีตายดอกครับบ่เห็นตายครับนี่ ผมทดลองว่าบ่เคยได้เลี้ยงมาก่อนดอกครับนี่ก็มาทดลองเบิ่ง พอได้ไว้ใส่เบ็ด ได้หยังไปซั่นนะครับ ช่วงดินแข็งหมดน้ำอันแล้วครับ หาบ่ได้แล้วครับที่ตะโลยครับ ครับ มื้ออื่นก็อื่นเช้าก็จะไปเก็บอีกนะครับ รวมไปแล้วเกือบเกือบเต็มคุถังสีใหญ่เลยครับประมาณ มันครึ่งนี่แหละครับกว่าครึ่งเลยครับ ที่เอามาเลี้ยงมาใส่ทุกบ่อนะครับ เลี้ยงขี้ตะลุยครับ ให้พี่น้องเบิ่งให้ติดตามเบิ่งอีกต่อไปครับ ผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งประมาณจักเดือนหนึ่งครับนั่นแหละครับ ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกว่า มันสิรอดบ่ สิตายบ่ครับอันนี้ก็ ก็ได้มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งครับ ตอนไปใส่เดี๋ยวเอาไปใส่ก็ถ่ายให้เบิ่งครับในมื้อนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคน มีความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ